สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเช่นเดียวกับทีเด็ดsport นะผมสำหรับในคลิปนี้เราจะอยู่กันในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะผมเป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานพบกับลาซิโอนะผมเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยก็ว่าได้นะผมเดี๋ยวยังไงเรามาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะผมใน rate ราคานั้นผมกดไปที่เอซีมิลานต่อปอปอนะผมคู่นี้จะแข่งขันกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับผมมาเริ่มกันที่ความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะผมสเตฟานโนปิโอลี่นะครับจะไม่สามารถใช้งานไซมอนเคียร์มาโตกับเบีย อิสมาอิลเบนาเซอร์ สลาตันอิบราฮิโมวิช แล้วก็อันเต้เรบิชได้นะครับผมที่มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นั่นเองนะผมวันนี้จะมาระบบแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะผมเปลี่ยนจากเอ่อสไตรเกอร์จอมเก่าอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชเป็นทางฝั่งของราฟาเอลเรอานั่นเองนะผมแล้วก็มีสามประสานในแดนกลางอย่างอเล็กซิสซาเลมาแกสนะผมบราฮิมดิอาสเจนฮาแล้วก็ลาเดคูนิชนั่นเองนะครับผม ส่วนทางฝั่งของลาซิโอวันนี้นะผมจะไม่สามารถใช้งานในตำแหน่งกองกลางได้หลายรายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเซนาลูลิชนะผมลูคัสเซวาโมฮัมเหม็ดฟาเรสแล้วก็มาโกพาราโลนะครับผม ทั้งหมดมีการบาดเจ็บเล่นงานไปอยู่นะผมวันนี้จะมากับระบบแบบแผน สาม ห้า สอง นะครับผมมีคู่กองหน้าตัวจบสกอร์อย่างฟิลิเป้ไคเซโดกับชิโร่อิมโมบิเล่นั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยพบมาของทั้งสองทีมนี้ใน ห้า นัดหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานนั้นสามารถเอาชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับผมลาซิโอชนะ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะผมโดยที่นัดล่าสุดนั้นเอซีมิลานบุกไปถล่มลาซิโอได้ถึงถิ่น สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยนะผมส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการผมของเอซีมิลานนั้นชนะ สาม เสมอ สอง นะครับส่วนทางฝั่งของลาซิโอนั้นชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเจ้าถิ่นอย่างเอซีมิลานนะผมเรียกว่าฟอร์มมาดีจริงๆนะผมห้าเกมหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะผมส่วนทางฝั่งของลาซิโอนั้นก็ เหนียว พอสมควรเหมือนกันผมห้าเกมหลังก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับผมถึงแม้ว่าการสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันมานั้น อาจจะดูคู่คี่สูสีนะครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นการ เล่นในบ้านของเอซีมิลานนะครับผมยังไงผมเชื่อว่าเอซีมิลานน่าจะมีโอกาสที่จะเบียดแล้วก็บดเอาชนะด้วยฟอร์มอันร้อนแรง อย่างชั่วโมงนี้ได้อย่างแน่นอนวางไปที่เอซีมิลานต่อปปแล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง เอฟ เอ็ม แปดแปด สปอร์ต ดอท คอม นะผม เว็บที่มั่นคงจริงใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport ดอท คอม ผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆผมรวมไปถึงการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full เอช ดี ไม่มีกระตุก tededsport ดอท คอม จะสรรจัดหามาให้ทุกท่านแบบครบจบในเว็บเดียวจริงๆนะผมยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดsport ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ